สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ครับจะมาคุยกันถึงเรื่องของกรีนการ์ดครับก็คือว่าผมได้กรีนการ์ดแล้วหลังจากอยู่อเมริกามา สิบเอ็ด ปี ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เส้นทางของผมว่าเออมันต้องทำอะไรบ้างแต่เป็นนักเรียนจนได้กรีนการ์ดจนอยู่ที่อเมริกาทำอาชีพซื้อบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีเคสอื่นๆของข้างเคียงอย่างเช่นคนที่มาเรียนต่อที่นี่แล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างอะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังแบบสิ้นข้อสงสัยไปเลยดีไหมผมก็โอ้ยพี่ครับกรีนการ์ดมันสิบปีเลยเหรอจริงๆมันไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกแต่ว่า process กว่าจะมาถึงเนี่ยมันนานอะมามาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับสมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆมีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิกมีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับและผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆและขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับเส้นทางที่หลายๆคนสนใจสำหรับการที่จะมาง่ายที่สุดผมคิดว่า <laughs> เราจะบอกว่าไงดีวะถ้าง่ายที่สุดคือแต่งงานง่ายมากเลยแต่งปุ๊บกรีนการ์ดปั๊บใช่ไหมรอหกเดือนจบเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นทางที่เอ่อที่เร็วที่สุด <laughs> มันอาจจะง่ายเรื่องเอกสารแต่มันอาจจะไม่ง่ายเรื่องหาหาสามีหาภรรยาก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็เป็นเส้นทางหนึ่งส่วนเส้นทางที่ที่ที่ผมมาเนี่ยก็คือการมาเรียนนะครับมาเรียนอ่ะเอาตั้งแต่เรียนก่อนเลยตอนเรียนเนี่ยเรามีวีซ่ามาเป็นวีซ่านักเรียนก็คือ เอฟ วัน นะครับวีซ่าที่เรียกว่า เอฟ วัน ก็อันนี้มาเรียนมหาลัยมหาลัยก็จะออกเอกสารที่เรียกว่า ไอ ทเวนตี้ ให้ใช่ไหมเราก็เอาเอกสารเนี่ยไปขอวีซ่า เอฟ วัน แล้วก็มาเรียนนะครับอีกแบบหนึ่งของคนที่มาเรียนก็คือ เจ วัน นะครับ เจ วัน เนี่ยจะเป็นวีซ่าที่เขาเรียกว่าวีซ่านักปราชญ์ scholar อะไรเงี้ยก็คือมาเรียนด้วยหรือจะมาแลกเปลี่ยนความรู้มาทำแลบที่นี่ก็จะได้ เจ วัน นะครับซึ่งวีซ่าสองแบบนี้อะไรดีกว่าต้องบอกว่า เอฟ วัน อิสระกว่านะครับเพราะว่า เจ วัน เนี่ยในบางเคสเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าคุณจะต้องกลับประเทศอ่าหมายถึงว่าเรียนจบแล้วเนี่ยคุณจะต้องออกนอกอเมริกาไปสองปีเป็นอย่างน้อยก่อนจะกลับเข้ามาได้มันเป็นเงื่อนไขของของวีซ่าประเภทนี้นะอืม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วคิดว่าอยากจะทำงานต่อที่นี่ใช่ไหมครับวีซ่า เอฟ วัน เป็นวีซ่าที่ดีกว่าซึ่งมหาลัยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอฟ วัน แบบนี้แหละใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณสมัครมาเรียนตรงๆแต่ถ้าเกิดคุณ transfer มาอาจจะเป็น เจ วัน อันนี้ก็ต้องดูนะครับอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องเป็น เจ วัน ก็คือพวกทุนใช่ไหมพวกพวกนักเรียนทุนทุนรัฐบาลต่างๆนะครับเพราะว่าทุนรัฐบาลเนี่ยเราคุยกันไปแล้วในคลิปทุนอันนั้นไปดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะใช้ทุนรัฐบาลสมัครทุนรัฐบาลอะไรก็ว่าไป <gasps> สำหรับคนที่รับทุนรัฐบาลอันดับหนึ่งก็คือไปดูคลิปเก่าก่อนที่เราคุยกันไว้ว่าโอเคมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างถ้าเกิดว่ารับได้แล้วอยากจะรับทุนรัฐบาลก็จะมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวีซ่าที่เรียกว่า เจ วัน นี่แหละเพราะว่าพอเรียนจบเสร็จปั๊บต้องออกนอกประเทศก็คือกระโดดไม่ได้ใช่ไหมถ้าอยากอยู่ต่อก็มีวิธีเหมือนกันก็คือสมมติว่าคุณมาเรียน ได้ทุนรัฐบาลแล้วคุณอยากจะเอ๊ะไม่เอาไม่ไม่อยากกลับไปใช้ทุนแล้วอยากจะจ่ายตังค์เพื่อออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จ่ายได้พอจ่ายให้รัฐบาลเสร็จปุ๊บรัฐบาลก็จะเซ็นสิ่งที่เรียกว่า waiver ให้ก็คือบอกว่าอ่าโอเคไอคนนี้ไม่ต้องกลับมาแล้วรัฐบาลก็จะปล่อยตัวคุณคุณก็จะอยู่ในอเมริกาทำงานต่อได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายตังค์ก็นั่นแหละยังไงคุณก็ต้องกลับมาเพราะว่าวีซ่าคุณหมดพอคุณเรียนจบปุ๊บคุณก็ต้องกลับไทยวีซ่าคุณหมดอ่า เอฟ วัน ก็จะไม่มีข้อผูกมัดอะไรแบบนี้ทีนี้จริงๆเรื่องทุนเนี่ยก็เป็นปัญหาจึงบอกว่าอยู่อเมริกาเจอนักเรียนทุนหลายท่านแล้วก็ รู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาจริงๆก็เลยเป็นที่มาของคลิปเก่านั่นแหละจริงๆก็พูดไปหมดแหละว่าให้คิดดูดีๆเพราะว่าตอนใช้ทุนเนี่ยเงินมันเยอะมากตอนที่เรารับทุนเนี่ยเราอาจจะอายุสิบแปดหรือเราอาจจะอายุยี่สิบเราไม่รู้ว่าอนาคตเรามันจะเป็นยังไงเราไม่เคยเห็นโลกกว้างพอมาอยู่อเมริกาปั๊บอุ๊ยเห็นโลกกว้างเฮ้ยไม่อยากกลับแล้วแต่ว่าคุณเซ็นไปแล้วไงใช่ไหมพอเซ็นไปแล้วเนี่ยสัญญามันก็ผูกพันถ้าเกิดคุณอยากจะออกคุณก็ต้องไปหาตังค์มาพอไปอ่านสัญญาปุ๊บเอ้าต้องจ่ายสามเท่านี่หว่า สมมุติว่าผมใช้เงินสามล้านมาเรียนที่อเมริการัฐบาลออกให้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกลับไทยคุณต้องเอาไปคืนรัฐบาลสิบล้านว้า เก้าล้านกูปัดขึ้นแต่แซวกูเรื่องตัวเลขอีกก็มีคนมาโวยวายอันซึ่งเราก็ cover กันไปแล้วในในในคลิปว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้แล้วก็ทำไมคนถึงรู้สึกว่ามันจำกัดสิทธิ์ของนักศึกษาอะไรก็ว่ากันไปอะไปดูคลิปนั้นใช่ไหม แต่ว่าอย่างผมเองเนี่ยเป็นนักเรียนทุนที่อเมริกาหมายถึงว่าเป็นทุนของมหาลัยทางนี้นะครับผมก็มาวีซ่า เอฟ วัน รัฐบาลอเมริกาเขาก็สนับสนุนทุนมาผ่านกระทรวงวิทยาศาสตร์อะไรของเขาแหละแล้วก็จ่ายค่าเรียนแล้วก็จ่ายค่าเงินเดือนที่ผมใช้ที่อยู่เงินเดือนก็พอใช้ได้ตอนนั้นก็คือจ่ายค่าเช่าบ้านได้มีกินข้าวเหลือเก็บนิดหน่อยใช่ไหมก็เก็บเก็บเงินได้ก็ถือถือว่าสบายนะครับแล้วพอเรียนจบแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีข้อผูกมัดอะไรอ่ะเรียนจบแล้วเนี่ยมันหางานได้ไหมอ่าอันนี้อันดับแรกก็คือขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็อันดับที่สองก็คือพอเรียนจบแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า โอ พี ที กับ ซี พี ที อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่เรียนวีซ่า เอฟ วัน แบบผมนะ ก็คือมันจะมีให้เราสามารถฝึกงานได้ ซี พี ที คือฝึกงานตอนที่เราเรียนอยู่สมมติเราอยู่ปีสองปีสามเราอยากออกฝึกงานเราสามารถที่จะไปสมัครเป็น intern ของบริษัทใดๆก็ได้ maximum ก็คือหนึ่งปีตลอดการศึกษาของเราเนี่ยเราจะสมมติ summer นี้ทำสามเดือน summer หน้าทำอีกสามเดือน summer ต่อไปทำอีกสามเดือนได้เพราะว่าจำนวนรวมมันยังไม่ถึงหนึ่งปีอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า โอ พี ที หรือว่าฝึกงานตอนที่เรียนอยู่ตอน summer อ่าส่วน โอ พี ที เนี่ยก็คือ optional หรือ occupational ไม่รู้เหมือนกันก็คือเรียนจบแล้วสามารถฝึกงานได้ต่ออีกหนึ่งปีมันคล้ายๆกันอ่ะอันนึงทำก่อนเรียนจบอันนึงทำหลังเรียนจบโอเคดังนั้นตอนที่คุณยังเรียนไม่จบเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ทำ ซี พี ที ไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณก็จะเห็นผมไปจริงๆดูในช่องนี้ก็จะเห็นว่าผมไปฝึกงาน Cisco Intel เอ่อ Cisco สองรอบ Intel หนึ่งรอบใช่ไหมก็คือผมทำรอบละสามเดือนก็สามรอบก็เก้าเดือนก็ยังไม่เกิน ซี พี ที ใช่ไหมทีนี้พอเรียนจบแล้วเนี่ยกฎหมายอเมริกาบอกว่าให้สามารถที่จะฝึกงานต่อได้อีกหนึ่งปีนะครับสามารถทำงานได้เลยอีกหนึ่งปียกเว้นกรณีที่เรียน STEM ใช่ไหม STEM คืออะไรพวก Science Technology Engineering แล้วก็ Math STEM อ่ะที่เป็นสายงานสายวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยจะสามารถทำ โอ พี ที เพิ่มได้อีกสองปีเป็นสามปีถ้าเกิดเรียน Engineer เรียนสายพวกเนี้ย จะฝึกงานต่อหลังจากเรียนจบได้อีก สาม ปี อ่า อันนี้แหละสำคัญ ทั้งปโทกับปเอกได้ ซี พี ที หนึ่ง ปีเท่ากันไหม ใช่ครับ ฝึกงานต่างประเทศได้เงินไหม ได้เงินได้เงินดีมากตอนที่ผมทำงาน Cisco Intel อะไรเงี้ย โอ้โห รวยจัดเลยวะแชทได้เดือนละเกือบเท่าพนักงานประจำอ่ะ อืม รวยมากนะ ตอนนั้นจำได้ว่าได้เงินเดือนละ หกพัน เจ็ดพัน ดอลลาร์ เป็น intern นะ เออ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะสองแสนกว่ากว่าสองแสนห้าอ่าอยู่นี่ค่าครองชีพมันแพงก็จริง แต่ว่ามันก็เหลือเยอะ ตอนเป็นเด็กฝึกงานเสียภาษีไหม เสียตั้งแต่เป็นเด็กมหาลัยแล้ว เออ ไอรายได้ที่ที่เขาบอกว่าให้เป็นค่าใช้จ่ายค่าหอค่ากินอะไรเงี้ย เงินเดือนไอ ที เอ เงินเดือน อาร์ เอ เงี้ยก็เสียภาษีมาตั้งแต่เริ่มนั้นแหละ อ่ะ นั่นคือ ซี พี ที พอมา โอ พี ที ปั๊บเนี่ย อันเนี้ยคือชีวิตคุณเริ่ม คือหลายคนจะไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้ว โอ พี ที เนี่ย หลังจากที่คุณเรียนจบปั๊บเนี่ย มันมีอุปสรรคเยอะมาก คืออ่ะ อันดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าคุณมาเรียนปอตรีใช่ปะปอตรีเนี่ย มันจะต้องแข่งขันกับคนที่เป็นอเมริกันที่เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็น choice เขาก็จะไม่เลือกต่างชาติ เพราะว่าเขาไม่อยากจะมาสปอนเซอร์วีซ่าทำงาน ถูกปะเขารู้ว่าถึงแม้ว่าคุณมี โอ พี ที อยู่ สาม ปีใช่ไหมหรือปีหนึ่งใช่ปะปีหนึ่งเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหจ้างปีเดียว บางทีมันไม่คุ้มที่จะจ้างตั้งแต่แรกนึกออกปะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำวีซ่าไม่ได้ หรือเราไม่อยากทำวีซ่าให้คนเนี้ยเราก็ไปเอาคนอื่นดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่เรียนปตรีที่นี่ก็เลยจะหางานยากมาก เนื่องด้วยข้อจำกัดของไอเนี่ยแหละวีซ่าเพราะว่าเขาไม่สปอนเซอร์วีซ่าเด็กปตรี ก็อันนี้ก็จะยากหน่อย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าได้ก็ดียินดีด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาสปอนเซอร์วีซ่าต่อก็ยินดีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราบอกว่ามันมันยาก เราเรื่องวีซ่าทำงานก่อนใช่ไหมวีซ่าทำงานเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า เอช วัน บี นะครับ ก็คือวีซ่าที่ผมถืออยู่จนกระทั่งเมื่อเร็วๆมานี้อ่ะทีนี้พอเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็ก grad ใช่ไหมเด็กจบโทเอกอะไรอย่างเงี้ยเงื่อนไขก็จะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าหนึ่งก็คือตลาดแรงงานอเมริกันไม่ค่อยเรียน grad school กัน มันก็จะหาอเมริกันแท้ๆเนี่ยในตำแหน่งนี้ค่อนข้างยาก แล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องการ set skill ความสามารถนี้อะไรเงี้ยบริษัทส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าส่วนมากกว่าจะยอมสปอนเซอร์วีซ่าทำงานให้กับคนกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มที่เป็น undergrad หรือเด็กปตรีใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆก็แล้วแต่สายงานอีก เราเห็นเพื่อนเราสมัครงานเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเลยแล้วกัน ที่เป็นเด็ก grad เนี่ยก็ติดคำถามที่ว่าต้องสปอนเซอร์วีซ่าไหม บางบริษัทถ้าเราบอกว่าต้องสปอนเซอร์วีซ่าก็คือจบไม่เอา ถึงแม้ว่าเราจะสามารถทำงานให้เขาได้ สาม ปีนะ อันนี้เป็นเรื่องการหางานที่ที่มันแบบที่มันโหดร้ายอยู่เหมือนกัน ทีนี้สมมุติว่าคุณได้งานละ เอาอย่างผมเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมผมได้งานปั๊บเนี่ยผมใช้ โอ พี ที ในการเข้าทำงานก่อน ผมรู้ว่าผมมี โอ พี ที ได้ สาม ปี บริษัทบอกว่าเราจะสปอนเซอร์วีซ่าคุณ day one ใช่ไหม day one นี่คือบริษัทที่ใหญ่หน่อย เขาจะแบบทุกอย่างเป็น automatic อยู่แล้ว จ้างต่างชาติปั๊บ มีทนาย immigration ให้ยื่นเรื่องขอวีซ่าได้เลย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ยื่นขอกรีนการ์ดให้ก่อน เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าคุณโอเคกับบริษัทนี้หรือเปล่าถูกปะบางบริษัทไม่ขอวีซ่าทำงานให้ด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าคุณยังมี โอ พี ที อยู่ ทำไปก่อนปีนึงแล้วค่อยเริ่มขอวีซ่าให้ก็ก็ไม่สายดูว่า performance เป็นยังไง แล้วค่อยเริ่มขอวีซ่าให้ เพราะว่าตอนนี้การตัดสินใจในการขอวีซ่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันไม่อยู่กับเรา การตัดสินใจในการขอกรีนการ์ดมันไม่อยู่กับเรา ต้องเป็นที่บริษัทแล้วก็แต่ละบริษัทก็มีนโยบายแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่เข้ามาปุ๊บ day one อ่ะคุณเข้ามาด้วย โอ พี ที เสร็จปุ๊บเริ่ม process วีซ่าทำงานทันที เอช วัน บี ใช่ไหม บางบริษัทที่ดีก็จะเริ่มพร้อมกันหมายถึงยื่นให้ทั้งวีซ่าทำงาน เอช วัน บี และยื่นกรีนการ์ดพร้อมกัน แต่ว่าทั้ง สอง อย่างนี้มีค่าใช้จ่ายที่แพงพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการจ้างทนายการจ่ายค่าแอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมดังนั้นบริษัทจะไม่ค่อยลงทุนกับพนักงานใหม่ ก็เลยส่วนใหญ่รอ cycle หนึ่งปีก่อนว่าอ่ะโอเค อย่างของผมเนี่ยเริ่มขอวีซ่าเลย ทีนี้ไอ้วีซ่า เอช วัน บี เนี่ยที่ขอไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขอแล้วได้เลยนะเว้ยแชทคือ เอช วัน บี เนี่ยมันเป็นกาชา คุณต้องไปจับฉลาก คือในปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนสมัครเยอะมาก สมมติสมัครร้อยคนโควต้า เอช วัน บี อาจจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ก็คือคุณจะต้องยื่นยื่นเข้าไปเข้าไปในโถนะ แล้วเขาก็จะจับจับจับขึ้นมา ตันตันคุณได้วีซ่า เอช วัน บี ถ้าเกิดว่าคุณจับไม่ได้ทำยังไง ก็ปีนั้นก็ไม่ได้ คุณต้องรอยื่นปีหน้า ทีนี้เด็กที่เป็น engineer เนี่ยก็จะแบบ oh shit ปีแรกจับไม่ได้ ปีที่ สอง จับไม่ได้ ปีที่ สาม มันจะจับได้หรือเปล่า ไม่รู้ ถ้าบางคนก็คือ สาม ปีปังปังปังไม่ได้กลับบ้าน มันไม่ได้วีซ่าทำงาน มันมันไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย พอ โอ พี ที หมดปุ๊บก่อนใช่ปะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สาย STEM คุณมีสิทธิ์จับ หนึ่ง รอบ แล้วบริษัทที่คุณเข้าไปอ่ะจะต้องเริ่มทำการสปอนเซอร์คุณทันที ตั้งแต่วันที่คุณเข้าไป ดังนั้น เลยบอกว่ามันค่อนข้างยากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าเอาล่ะ สมมติว่าคุณมี โอ พี ที สาม ปี คุณก็จับไป ปีที่ หนึ่ง ไม่ได้ ปีที่ สอง ไม่ได้ ปีที่ สาม ได้อะโชคดีก็ได้ เอช วัน บี ก็ได้ทำงานได้วีซ่าทำงานวีซ่าทำงานเป็นยังไงวีซ่าทำงานอยู่ได้ทีละ สาม ปี ต่อได้ หนึ่ง ครั้งเป็น หก ปี เอช วัน บี นะ หก ปีนี้ต่อได้อีกไหมคำตอบคือถ้ามาทางปกติจะต่อไม่ได้แล้วหมายถึงว่าคุณถือวีซ่าทำงานได้แค่สูงสุด หก ปี แล้วทำยังไงถึงจะต่อไอ้วีซ่าทำงานนี้ได้ ก็คือคุณต้องยื่นกรีนการ์ดหมายถึงว่าคุณต้องยื่นแอปพลิเคชันกรีนการ์ดสมัครกรีนการ์ดไปแล้ว แล้วก็กำลังรอผลอยู่ ในระหว่างที่คุณกำลังรอผลว่าคุณจะได้กรีนการ์ดหรือไม่ได้กรีนการ์ดเนี่ย คุณสามารถที่จะต่ออายุ เอช วัน บี คุณไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นมันก็พอมีทางอยู่ แต่ว่าคุณต้องเริ่ม process ในการยื่นกรีนการ์ดละถามว่าหกบวกสามเท่ากับ เก้า ปีวีซ่า เอช วัน บี ก็จริงๆก็อาจจะไม่ เก้า เพราะบางทีคุณจับ เอช วัน บี ได้ตั้งแต่ปีแรก มันก็จะลดลงไป แต่ว่าคุณไม่อยากที่จะมาเล่นตลกกับชีวิตคุณว่าเฮ้ยเอ้ยจับได้ไม่ได้ คุณอยากจะจับตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว เพราะชีวิตมันมั่นคงกว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณอยาก max คุณอยาก maximum สองปีแรกไม่ยื่น ปีที่ สาม ยื่นแตกจบก่อนกลับบ้าน อันนี้คือวีซ่าทำงานนะวีซ่าทำงาน นี่อย่างบริษัทผมเนี่ย ผมยื่นวีซ่าทำงานได้จับฉลากได้ปีแรก โอ้โชคดีสุดๆ จับฉลากได้ปีแรกเว้ยโอเค อ๋อลืมบอกไปว่าคนที่เรียน grad โทเอกเนี่ยเขาจะได้จับ สอง รอบ คือมันจะมี pool รวม เอาทุกคนไปจับรวมกันอ่ะหนึ่งรอบ เสร็จแล้ว pool ที่ สอง ก็คือจับเฉพาะ grad student โทเอกหนึ่งรอบ ดังนั้นคนเรียนโทเอกอ่ะจะมีสิทธิ์ในการโดนจับ สอง ครั้ง แล้วมันก็มีหลายคนที่จับไม่ได้เลย ปีแรกไม่ได้ สอง ครั้งปี สอง ไม่ได้ สอง ครั้งปี สาม ไม่ได้กลับบ้าน ส่วนผมเนี่ยจับได้ปีแรกอ่ะพอได้วีซ่า เอช วัน บี เสร็จปั๊บบริษัทก็บอกว่าอ่ะงั้นเริ่มกรีนการ์ดเลย โอเค กรีนการ์ดเนี่ย process ของมันเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่อเมริกามากี่ปีละ ก็ต้องบอกว่าเรียนไป หก ปีทำงาน เจ็ด ปีแล้วเริ่มยื่นกรีนการ์ดตอนนี้ผมอยู่มา สิบเอ็ด ปีก็แสดงว่ากรีนการ์ดใช้เวลา สี่ ปีใน path ของผมใช่ไหมในในเส้นทางของผมกรีนการ์ดเนี่ยมีสามารถยื่นได้หลายประเภท มันจะมีอยู่ผมคิดว่ามีสาม category ใหญ่ๆ สาม ประเภทใหญ่ๆ มี อี บี วัน อี บี ทู แล้วก็ อี บี ทรี อันนี้คือ tier ละ อันนี้คือ tier อี บี วัน ก็คือคุณแม่งคือสุดยอดมนุษย์ว่ะไอผมอยากจะได้คุณคุณจะต้องคือเหมือนกับว่า มึงมีอะไรมาให้ประเทศนี้ ประเทศนี้ต้องรับมึง ถ้ามึงเจ๋งจริง เอาไปเลย อ่ะ อี บี วัน เนี่ยสามารถที่จะยื่นได้ด้วยตัวเอง หมายความว่าผมเก่งครับ ผมหล่อเท่ ผมตีพิมพ์ paper มา สองร้อย กว่า paper ได้รางวัล Nobel Award บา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 ยื่นไป ก็จะยื่นได้ แล้ว อี บี วัน เนี่ยเป็นวีซ่าที่เร็วที่สุดเป็นเป็นกรีนการ์ด path ที่เร็วที่สุด เพราะว่าพอตรวจสอบโอ้ยของจริงนี่หว่าเชื่อของจริงอนุมัติมากเร็ว สามารถยื่นเองได้ไม่ต้องไม่ต้องง้อบริษัท ถ้าเกิดว่าคุณเป็น extraordinary people คุณสามารถยื่น อี บี วัน ได้ ผมเองบริษัทมองมองแล้วก็แบบ อี บี ทู แล้วกัน ซึ่งจริงๆ เราคิดว่าเรา อี บี วัน ได้ แต่ว่าอ่าเรา อี บี ทู แล้วกัน อี บี ทู ก็ไม่เป็นไรเราก็ชิลโอเค บริษัทยื่นให้ก็ชิลทำไปเลย เพราะว่า อี บี วัน ต้องยื่นเองเสียตังค์เอ่อ อี บี ทู บริษัทออกให้ โอเคทำ อี บี ทู คือ อี บี วัน ไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่มันต้อง prove ให้ได้ว่ามึงเก่งใช่ไหมซึ่งเราเก่งอยู่แล้วให้ตายสิโรบิน ทีนี้ อี บี ทู เนี่ยมันก็จะต้องพิสูจน์กันนิดนึง หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถล้ำล้ำแต่ไม่ล้ำแต่ไม่มาก <laughs> แล้วก็จะยื่นผ่าน employer ก็คือคนจ้าง คนจ้างเนี่ยจะต้องมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต้องได้นายคนนี้มาทำงานให้กับบริษัทเรา เพราะว่ามันหาคนอเมริกันมาไม่ได้จริง ๆ กับตำแหน่งเนี้ยพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกหาแล้วหาอีกไม่ได้อะ process ในการยื่น อี บี ทู ตลกมาก อันดับแรกเนี่ยก็คือว่าตำแหน่งที่คุณจะจ้างงานเนี่ยนะตำแหน่งผมเนี่ยจะต้องเอาไปยื่นให้กับกระทรวงแรงงานก่อนว่าเฮ้ยกระทรวงแรงงานคือตำแหน่งเนี้ยปกติสมมติ software engineer ในในในมินนิโซตาเนี่ยค่าจ้างกลางเท่าไหร่ กระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะไปดูโพยว่าอ่า rate ราคากลาง software engineer ในมินนิโซตาแล้วครับอ่ามันคือเท่านี้ต่อปี สมมุติว่า แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อปี นายจ้างจะต้องไม่จ่ายเงินต่ำกว่านั้น หมายถึงว่าตำแหน่งเงินเดือนปัจจุบัน เงินเดือนของตำแหน่งเนี้ยจะต้องไม่ต่ำกว่าราคากลางที่กระทรวงแรงงานกำหนด มีไว้เพื่อป้องกันไอ้นี่เว้ยแบบว่าบริษัทเฮ้ยต่างด้าวเฮ้ยช่างจ้างอเมริกันแปดหมื่นจ้างต่างด้าวสี่หมื่นจ้างต่างด้าวแม่งสี่หมื่นใช่ปะก็คือการลักไก่อ่ะโอเคไอเนี้ยเขาเรียกว่า prevailing wage นะครับ ก็คือมาดูว่าตำแหน่งนี้เงินเดือนเท่าไหร่ e prevailing wage เนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งปี กูไม่รู้แชท กูไม่รู้ว่ากระทรวงแรงงานแม่งแม่ง มันคือกูสามารถที่จะเข้าไปเว็บแล้วกูก็เปิดดูได้เลยว่าเนี่ยเนี่ย software engineer มินนิโซตานี่ไงนี่ไงแปดหมื่นมีมีในเว็บมีในเว็บ แต่ว่าแต่ว่าเวลาที่บริษัทจะส่งเรื่องเข้าไปเนี่ยมึงต้องรอกระทรวงแรงงานอะเขาค่อยๆยุรญาตออกใบรับรอง ตาประทับปั๊มส่งกลับมา โอเค ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เงินเดือนเท่านี้รอรอหนึ่งปีรอรอปีนึงเต็มๆเลย กับกระทรวงแรงงานนี่โอเค ทีนี้ prevailing wage กลับมาแล้วว่าตำแหน่งนี้สมมติเงินเดือน แปดหมื่น เราโอ้ยเราเราเงินเดือนเป็นแสนเราสบายอยู่แล้วอ่าบริษัทจ่ายได้โอเคผ่าน ทีนี้พูฟข้อที่ สอง ก็คือจะต้องพยายามหาชาวอเมริกัน ประกาศหารับอเมริกันในตำแหน่งนี้เป็นเวลา หนึ่ง เดือน ก็คือเขาบังคับประกาศหางานในตำแหน่งนี้ แล้วบริษัทก็จะต้องตรวจสอบรับผู้สมัครทุกคนที่เป็นอเมริกันเข้ามาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ต้องดูว่าคนนี้มันไม่มีอ่ะมันมันมีไม่มีคนที่เหมาะสมกว่าคนคนที่เราจะสปอนเซอร์นี่อีกแล้วอ่ะวิธีการบังคับให้ให้ให้ประกาศไอไองานอย่างเงี้ยก็คือตลกมาก คุณจะต้องติดประกาศไว้ในที่สาธารณะ คุณจะต้องลงประกาศตำแหน่งงานนี้ในหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์ เพราะว่ากฎหมายมันเขียนมาเก่ามากถูกปะดังนั้น บริษัทก็จะแบบว่าอ่าต้องลงหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์ได้ดิลงหนังสือพิมพ์ไปต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์ไอยอดขายต่ำที่สุด <laughs> สมมุติว่าบริษัทอยากจะจ้างคนนี้มากแบบว่าเดี๋ยวแม่งอเมริกันมามาสมัครแล้วแม่งแล้วแม่งจ้างไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะอะไรหนังสือพิมพ์ยอดขายต่ำที่สุดของเมืองนี้คืออะไร วันอาทิตย์ขนาดเล็กที่สุดคืออะไรมันก็จะไปนี่ครับ <laughs> ไปหยิบหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์อันดับอันดับแรกก็คือไม่มีใครอ่านหนังสือพิมพ์แล้ว เออหยิบหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์เข้ามาอ๋อตำแหน่ง software engineer บริษัทเนี่ยเหรอโอ้ต้องประกาศเป็นประมาณเวลาสี่สัปดาห์ แล้วก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่มีใครที่เหมาะสมมาสมัคร ยังไม่พอเขาบอกว่าจะต้องประกาศในที่สาธารณะในที่สาธารณะ โอ้โห กูไปดูตำแหน่งงานกูที่เขาประกาศที่สาธารณะจริง ตามกฎหมายถูกต้องทุกอย่างสาธารณะคือ Public สามารถที่จะเข้ามาเห็นได้ ติดประกาศหน้าประตูบริษัทเลยเปี้ยงประตูกระจกนะเปิดเปิดเข้าไปบริษัทหนึ่ง สอง สาม สี่ตำแหน่งอ่าทุกคนที่กำลังยื่นไอ้คนจะสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้แหละโอ้นี่ไง software engineer เงินเดือนเท่านี้ความสามารถที่ต้องการบริษัทอยู่ชั้นสิบ คือมึงต้องเข้าบริษัทกูอยู่ในห้าง แล้วห้างเนี่ยมันมี office space แล้วมึงจะต้องเดินผ่านห้างเข้าไปที่ลิฟต์ office space แล้วมึงต้องขึ้นลิฟต์มาชั้นสิบเพื่อเปิดประตูลิฟต์แล้วมึงจะเห็นประกาศสมัครงานอยู่ ใครจะเห็น ถ้ามึงไม่ได้ตั้งใจมาบริษัทเครียดได้อยู่แล้ว มีบ้างมหาลัยในตำแหน่งมหาลัย ปิดประกาศในที่สาธารณะที่สาธารณะจริง ห้องชงกาแฟแลบ ก็คือมึงต้องผ่าน reception เข้ามากินกาแฟของแลบมึงถึงจะเห็นที่สาธารณะไหมอ๋อสาธารณะอ่าโอเค แต่แน่นอนบริษัทใหญ่ บริษัทใหญ่ก็คือจะมีการประกาศตำแหน่งนี้ลงออนไลน์อยู่ด้วย แต่ว่าไอ้ที่ตลกก็คือกฎหมายบังคับให้เป็น physical paper ทั้งหนังสือพิมพ์ และไอ้กระดาษที่ต้องแปะที่บริษัทเนี่ยเออคือออนไลน์ก็แปะไป physical paper ก็ต้องมีตามกฎหมายทีนี้ผ่านไปเดือนนึงปั๊บไม่มีใครสมัครละไม่มีใครสมัคร โอ้ จริงๆหาอเมริกันไม่ได้เลย มันไม่มีใครที่มีความสามารถนี้เลยอ่ะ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 โอเค ประกาศหางานเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ได้ก็ยื่น คุณสามารถยื่นไปสมัครได้แล้วว่า ผมจะจ้างนายคนนี้ที่ราคานี้ แล้วก็ผมมีข้อพิสูจน์แล้วว่าผมติดติดประกาศแล้วจ้างอเมริกันไม่ได้เลยป้าบ ส่งไป เพื่อที่จะประเมินว่านายคนนี้คือผู้มีความสามารถในการทำงานในประเทศหรือเปล่าไอ้ process นี้ก็อีก แปด เดือน สิ่งที่เรียกว่า perm permanent labor อะไรเงี้ยแบบว่าเป็นแรงงานคุณภาพควรที่จะรับไว้ ก็คือให้กระทรวงแรงงานอ่ะแม่งรับรองว่าไอ้นายคนเนี้ยแม่งควรควรค่าเป็นแรงงานคุณภาพว่ะควรจ้าง สรุปก็คือเสียเวลากับกระทรวงแรงงานเนี่ยประมาณปีกว่าเกือบ สอง ปี สุดท้ายกระทรวงแรงงานบอก very good นายคนนี้เออดีไว้เหมาะสมมากให้ใบมา เรียกว่าเป็นใบ perm อ่า ไอใบ perm เนี่ยถึงเอาไปไปแนบกับใบสมัครกรีนการ์ดทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยยังไม่ถึงการสมัครกรีนการ์ดเลยนะ ทั้งหมดที่พูดมาคือการพิสูจน์คุณสมบัติว่ามันคุณเป็นแรงงานมีคุณภาพ แล้วคุณก็กระทรวงแรงงานยกนิ้วโป้งให้เอาใบแปะไปกับใบสมัครกรีนการ์ดยื่นว่าโอ้ yeah กระทรวงแรงงานบอกว่าผมเนี่ยมีความสามารถควรจะเออรับไว้ใช่ไหมอีกประมาณ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปี Immigration ไอ้ ยู เอส ซี ไอ เอส ไอ้หน่วยงานเนี่ยก็จะตอบกลับมาว่าโอเค หรือไม่โอเค บางเคสก็แบบไม่โอเค เพราะว่าหลักฐานที่คุณยื่นมามันมันไม่ถูกต้อง ขอหลักฐานเพิ่มเติมได้ไหมว่าคนนี้มีความสามารถจริงไหมอะไรก็ว่ากันไปสำหรับของผมคือไม่มีอะไรก็ยื่นไปแล้วก็รอ แล้วก็ออกมาเป็นใบที่เรียกว่า ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ ก็คือนี่นายคนนี้เนี่ยควรค่าแก่การเป็น alien worker ใช่ไหมควรจะเป็นควรค่าคนที่จะย้ายในไอไอแรงงานต่างด้าวคนเนี้ยเข้ามาในประเทศเราสักทีนี่ ยู เอส ซี ไอ เอส ให้ให้ใบนี้กลับมา อนุมัติ อนุมัติเสร็จแล้วทำไง ก็เอาใบเนี่ยไปยื่นขอกรีนการ์ดอีกทีหนึ่งมันเป็นเกมการรอสุดๆไอกระทรวงแรงงานยกนิ้ว ยู เอส ซี ไอ เอส ยกนิ้วเสร็จแล้วก็เอาสองอันนี้รวบไปส่งขอกรีนการ์ดรออีกปีหนึ่งเออทั้งหมดมันเลยสี่ปี ก็เพิ่งได้มาผมได้กรีนการ์ดมาอ่าถามว่าคู่สมรสเป็นยังไง ก็คู่สมรสของของแรงงานในในวิธีนี้ อี บี ทู เนี่ยก็จะได้กรีนการ์ดแบบโดยปริยายนะครับเพราะว่าคุณมาทำงานที่นี่คุณก็ต้องย้ายคู่สมรสครอบครัวสำมะโนครัวคุณก็ต้องมาดังนั้นเกตก็ได้กรีนการ์ดพร้อมกันเลยเพราะเป็นคู่สมรส อันนี้คือวิธีการได้กรีนการ์ดแบบ อี บี ทู แรงงานมีคุณภาพเกรด B เกรด A แล้วกัน ส่วนส่วนเกรด S จะเป็น อี บี วัน ทีนี้ เรื่อง อี บี วัน เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่ามันคุณจะต้องพูฟว่าคุณมีความสามารถ สาม อย่าง มีความคุณได้รับรางวัลนานาชาติมา คุณได้รับการลงข่าวจากต่างประเทศ หรือคุณมี paper ตีพิมพ์ หรือคุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จทางกีฬาในวงการของคุณอะไรเงี้ยใช่ป่ะ อี บี วัน จริงๆก็แบบเออแบบเมสซี่อย่างเงี้ย <laughs> เออมาเลยมาแล้วแบบมาทำงานแล้วมีประโยชน์กับประเทศเรามาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะถ้า process นะนะถ้าเกิดว่ายื่นไปปั๊บยื่นรอบเดียวพอ ไม่ต้องรอกระทรวงแรงงานรับรองไงมันก็จะประมาณแค่ หกถึงแปด เดือน แต่ว่าผมยังไม่ได้บอกคุณว่าอันนี้คือสำหรับคนไทยใช่ไหมเพราะว่าคนไทยเนี่ยคือคนได้กรีนการ์ดของของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีโควต้าว่าแต่ละปีจะมีคนจากประเทศนี้มาได้กี่คน ที่จะได้กรีนการ์ดสมมติไทยแลนด์ ปีนี้ได้พันคนอ่าใช่ไหม อ่าไอตัวเลขนี้อ่าสมมติจีน จีนอาจจะได้ สองพัน คน อินเดียอินเดียได้ สองพัน คนเหมือนกัน สอง เท่า แต่ว่าคนยื่นอ่ะมันมันจำนวนเยอะต่างกันถูกปะคนไทยอาจจะยื่นกรีนการ์ดไม่เยอะ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรายื่นกรีนการ์ดแล้วอ่ะเราจะได้เลยเราไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอโควต้าให้มันวิ่งมาถึงเรา แต่สมมติคนอินเดียกับคนจีนก็คือคนยื่นเยอะมาก ตอนเนี้ยปี สองพันยี่สิบสี่เพิ่ง process ของคนปี สองพันสิบสอง คือคนที่ยื่นตอน สองพันสิบสอง อ่ะเพิ่งได้ process ตอนนี้ก็คือเพิ่งจะได้กรีนการ์ดคิดดูแล้วกัน ประเทศเราก็ถือว่าเป็นประเทศเล็ก แล้วโควต้ามันก็เยอะเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรดังนั้นเราเราพูดใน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 มุมของคนไทยก็คือมันจะเป็น process ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราเป็นจีนอินเดียอะไรเงี้ยประเทศที่แบบคนยื่นเยอะๆก็จะต้องรอนานกว่านี้อีก อันนี้ผมถือว่าการยื่นแบบไม่ติดขัดอะไรเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ปี อาอาจจะมีคนเร็วกว่านี้อ่าเคยเห็นคน สอง ปีครึ่งได้ ผมก็ สี่ ปี แล้วมีคนได้นานมีคนนานกว่านี้ ก็เพราะว่าอันนี้คือไม่ติดขัดไม่ต้องขอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมเพราะว่าความสามารถแม่งเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วไอความสามารถที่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 เขียนไปอ่ะไอ้นี่เอกสารที่เขียนไปไม่ต้องบอกว่าทำไมนายคนนี้ถึงต้องหนาเอานี่ไง ผมทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลก high performance นี่ครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ cutting edge เทคโนโลยีไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อน จริงๆเนี่ยเราทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันดับหนึ่ง เราก็ อี บี วัน ได้ถูกป่ะแต่ว่าเราก็ชิลไงแบบเออเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ได้ครับปล่อยไปก็ได้แล้วเนี่ยแล้วทรัมป์ยังจะให้สัญชาติเด็กไหมก็ก็รอดูครับว่าเขาจะเป็นยังไงเขาอาจจะบอกว่าไม่ให้คนที่เกิดที่นี่เป็นเป็น citizen ใช่ป่ะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทางกฎหมายทำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงคนที่เข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่าใช่ไหมรวมตอนนี้พอได้กรีนการ์ดแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันก็ปลอดภัยขึ้นมาระดับหนึ่งใช่ปะ
ลูกนายอาร์มจะได้ด้วยไหมครับ
เขาได้ citizen เลยเขาเขาอ๋อคือกรีนการ์ดเนี่ยมันคือการมันคือสิ่งที่เรียกว่า lawful permanent resident ไหมคือแบบว่าผู้อพยพถาวรใช่ปะยังไม่ถือว่าเป็น citizen ของอเมริกายังยังเลือกตั้งไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่ากรีนการ์ดจากการแต่งงาน สาม ปีได้เป็น ยู เอส citizen ถ้ากรีนการ์ดจากการทำงานรอ ห้า ปีแล้วค่อยไปสอบ ยู เอส citizen ซึ่งเราจะสอบหรือไม่สอบก็ได้นะครับ อันที่ไม่ได้พูดถึงคือ อี บี ทรี ก็คือเขาเรียกว่า unskilled worker หรือว่าเป็นแรงงานที่แบบไร้ฝีมือ แปลแล้วมันโหดร้ายไหมภาษาราชการนะมันจะแบบแปลกๆหน่อย แต่จริงๆก็คือแรงงานที่แบบไม่ใช่ professional ต้องบอกว่าไม่ใช่ต้องพูดว่าอะไรวะ อย่างสมมติแรงงานพวกเนี้ยจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไร้ฝีมือนะเว้ย อย่างแบบพวกเชฟหรือพวกแบบลูกมือในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็มีฝีมืออยู่ถูกปะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบ professional skill พอพูดว่า professional skill มันหมายถึงแบบงานบริษัทนั่นนู่นนี่อะนึกออกปะเออซึ่ง อี บี ทรี ก็จะมี แล้วก็ tier ในการรับเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ อี บี วัน อี บี ทู อี บี ทรี เอา หนึ่งให้ครบก่อนแล้วค่อย สอง แล้วค่อย สาม กรีนการ์ดมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างครับ ต่างจากวีซ่าทำงานยังไงใช่ปะวีซ่าทำงานเนี่ยผมไม่ได้บอก แต่ว่ามันสามารถทำงานได้อย่างเดียว ก็คืออย่างที่เราสมัคร ผมเป็น software engineer ผมทำได้แค่ software engineer ใช่ไหมผมจะไปขายไก่ทอดไม่ได้ ผมจะไปทำงานร้านอาหารไม่ได้ ผมจะไปเป็นนักดนตรี ไม่ได้ เพราะว่าวีซ่าทำงานผมคือทำงาน software engineer มันติดกับตำแหน่งงาน ย้ายบริษัทได้ แต่งานต้องเป็นแบบเดิม พอเป็นกรีนการ์ดปั๊บมันก็จะทำงานอะไรก็ได้แล้วไง ก็ถือว่ามั่นคงขึ้นแล้วกัน ใช่ไหมไม่ต้องต่ออายุวีซ่าทำงานอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ตอนเข้าประเทศก็จะไม่ถือว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วไง จะถือว่าเป็น resident เออก็มีเท่านี้แหละ คือ เอฟ วัน เนี่ยมันมีการเรียนหลายแบบถูกปะมันประมาณว่าแบบเองมาเรียนภาษา สาม เดือน เองก็ได้ เอฟ วัน เองมาเรียนโทเอกเองก็ได้ เอฟ วัน ทีนี้ เอฟ วัน แบบที่ได้ยากขึ้นนะจะเป็นแบบ เอฟ วัน แบบมาเรียนภาษาพอพูดตรงๆก็คือเราไปสถานทูตอเมริกาเราเห็นเด็กมาขอ เอฟ วัน เยอะมาเรียนภาษา สาม เดือนอะไรเงี้ยเราเห็นเขาแบบโดนปฏิเสธต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยแบบมันเหมือนกับว่าไปเรียนระยะสั้นเพื่อหาทางอยู่ต่ออะไรเงี้ยซึ่งแบบส่วนใหญ่แล้วเขาจะ deny วีซ่าแต่ว่าวีซ่าที่ไปเรียนต่อโทเอกอะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหาเราไม่เคยมีปัญหานี้เลยเราจะออกจะเข้าประเทศถ้าเราถือ เอฟ วัน มันก็จบอ่ะมันเขาไม่ถามอะไรด้วยซ้ำสงสัยว่าทรัมป์จะทำให้ process เปลี่ยนไปไหม process อะไรครับอีกกรีนการ์ดเหรอก็คงเปลี่ยนแหละผมว่ามันคงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไอ อี บี วัน กับ อี บี ทู เนี่ยมันเป็น process ที่มัน benefit ประเทศอเมริกาไงผมคิดว่าเขาจะไปสนใจพวกทางแบบ unskilled worker ที่แบบมา flood ตลาดแล้วมาแย่งงานชาวอเมริกันอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูกันเพราะว่าเทรนด์ของโลกมันเป็นไปทางนั้นหมดแล้วจะพยายามลด immigration ให้น้อยลงอืม